เธอเหมือนม้าชั้นดีที่จ็อกกี้แย่งกันขี่
โอ้โห
ประดุจดังเทพีที่จุติลงมาจากสวงสวรรค์ยามฟ้าใสเว้ย ชายทั้งโลกจะต้องอิจฉานายไอ้จักร เธอเปรียบเหมือนน้ำค้างบริสุทธิ์ ที่ผุดขึ้นกลางหว่างขั้วดวงใจของชายชาติอาชาไนย ไม่มีใครเสมอเหมือนอีกแล้ว
ได้หันมามาหันมามาหันมา
พอใจยัง ไอ้พันตรีประจักษ์
จัก
เทพี จุติลงมาจากสวงสวรรค์ น้ำค้างบริสุทธิ์ ค้างบริสุทธิ์ ไม่จริงเลยสักนิดหนึ่ง ข้าหลวงอะไรเป็นอย่างนี้ กุลสตรีอะไรเที่ยวไปรังแกคนอื่นเขา นึกว่าตัวเองสูงสักนักเหรอถึงไม่ดูถูกเหยียดหยามเขา ทำเหมือนพวกตัวอิจฉา ฉันผิดหวังในตัวเธอมาก หลงคิดไปเองมาตลอด เธอน่ะไม่ได้ครึ่งหนึ่งของ ของ เนี่ยเหรอ ม้าชั้นดีที่ใครๆแย่งกันขี่ โธ่
ใครอ่ะ เสียงมีคนอยู่หน้าประตู เอ๊ะ เสียงเหมือนคุณพี่อ่ะ หรือว่าเราฝันไป
อืม เออ เอ เออ นี่ก็ใคร ใคร ใครได้เธอมาเคียงกาย นับว่าเป็นชายที่โชคดีที่สุด เธอ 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 เธอคนไหน เธอคนไหน
พี่สมัยจ๊ะ
ค่ะ
เมื่อคืนนี้พ่อใหญ่เขากลับบ้านหรือเปล่า
เอ๊ะ ไม่ทราบเหมือนกันนะคะคุณแม่
อืม คงจะเมาจนหัวราน้ำกลับมาแน่ๆเลย อ๋อ แน่
คุณใหญ่ไม่ทานอาหารเช้าก่อนเหรอคะ
ไม่อะ
จะไปไหนอ่ะ
ไปพ้นพ้น
อุ้ยไอ้ลูกเหลวไหล ดีนึกว่าพ่อสุด
แหมเสียดายจริงๆเลยค่ะคุณนิดที่ฉันกลับมาก่อนไม่อย่างนั้นคงได้อยู่ฉะกับคุณนายนั่นแทนคุณนิด มีหวังได้ด่ากันแหลกแน่เลย
ถึงเธอไม่อยู่เขาก็ด่ากันไม่น้อยเลยนะอำไพ
คุณนายนั่นคุณประจักษ์นั่นเหรอคะ
ใช่จ้ะ นี่ฉันยังไม่สบายใจเลยนะที่ทำให้แม่ลูกเขาขัดใจกัน
โอ้คุณนิดยังจะทำใจดีอีกก็ช่างเขาอะไรล่ะคะ เราไม่ได้บอกให้เขาทะเลาะกันซะเมื่อไหร่ล่ะ อืมดีซะอีกที่คุณนายปากร้ายนั่นน่ะถูกลูกชายด่าบ้างก็ดีเหมือนกันล่ะค่ะ จริงๆนะคะคุณนิดคราวนี้ดิฉันยังนึกชื่นชมคุณประจักษ์เลยค่ะว่าทำได้ถูกต้องและยุติธรรม แม้ว่าเขาจะทำเพื่อรักษาหน้าตัวเองก็ตาม
โอ้ย จวง
โอ้โหอุ้ย
หน้ายังอูมอิ่มอยู่เลยนะ <laughs> เออแหมอย่าหักโหมนะก็แล้วกันค่อยๆทำงานน่ะเออนับปล่อยช่วยหิ้ว เออนะ
นะไป
จ๋า
จะช่วยก็ช่วยหิ้วของสิทำไมต้องไปหิ้วฉันด้วยล่ะ
อ๋อก็
อ่ะนี่ไง
อ๋อเอาเอาเอาได้
อ่ะ โอ๊ยหนัก
หนักเขารู้แล้วว่าหนัก
ใช่อ่ะไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปะทอยขับรถภาษาอะไรวะเดี๋ยวไป
อุ้ย
มีปัญหาอะไรเลยอีจวง แต่ไป
ครับ
แกวางของพวกนั้นลงให้หมด แล้วไปขนของในรถฉันฉันจะเอาไปฝากคุณแม่
เดี๋ยวผมเอา
แต่ไป ก็ฉันบอกให้แกวางของตรงนั้นลงให้หมด วางสิ
วางแล้วครับเนี่ย
ชักช้าจริงๆ
ไปแล้วครับเนี่ย
นิสัยแกเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ ไม่ยักกระจ้อเหมือนเมื่อก่อน หรือว่ามีคนเอาเข็มมาเย็บปากแกไว้ นี่ถ้าจะตัดไหมเมื่อไหร่ก็บอกนะ ฉันจะส่งคนมาช่วยตัด